เอาละค่ะ ได้เวลาที่รอคอยแล้ว เดี๋ยวเรามาดูทุเรียนกันนะคะ ว้าว 5 กิโล ชะแดม พวงมณีค่ะ 5 กิโล เราได้มาทั้งหมด 4 ลูกนะคะ เดี๋ยวน้องโดนัทมาข้างหลังพี่แคทก็ได้ค่ะ มาช่วยถือนี่ค่ะ นี่ลูกที่3 แล้วลูกนี้ลูกเล็กสุดนะคะ นี่เทียบกับหน้าน้องโดนัท <laughs> นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาลองดูสักลูกนะคะ ซึ่งต้องออกตัวก่อนนะคะ ว่าแม่น้องเกลก็ผ่าทุเรียนไม่เป็นค่ะ เป็นการเปิดโลกครั้งแรกของทุเรียนพวงมณีนะคะ ไม่เคยทานเหมือนกันค่ะ และปีนี้ก็เป็นทุเรียนแรกของปีด้วยเนาะน้องโดนัทเนาะ
ใช่ค่ะ
ปีนี้ค่ะ เราจะมาลอง เดี๋ยวมารอลุ้นๆไปพร้อมๆกันนะคะ เดี๋ยวลองดูสักลูก ลองลูกนี้ดูแล้วกันนะ เดี๋ยวขอลองเคาะฟังเสียงกับเขาดูสิ
โอ๊ยน้ำ โอ๊ยเจ็บ
ไม่มีมีดปลายแหลมเหมือนเขาอะค่ะ เอาของที่มีนี่แหละ
ของที่บ้านนะครับ
จะไหวไหมเนี่ยโดนัท เอามาเดี๋ยวพี่แคททำเองดีกว่า หนูไม่ต้องใกล้ว่าเดี๋ยวกลัวโดนหนู <laughs> ก็คือลองเปิดดูแล้วค่ะ สรุปว่ายังไม่สุก เดี๋ยวเราค่อยรอมาลุ้นอีกวันต่อไปนะคะว่ามันสุกหรือยัง แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาชมและชิมเนื้อไปพร้อมๆกันนะคะ
คือ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่น้องเกลชวนกินนะคะ นี่ค่ะ เวลาที่เราคอยนะคะ หลังจากที่เมื่อ2วันที่แล้วนะคะ เราว่าจะมารอลุ้นทุเรียนพวงมณีกันนะคะ วันนี้คิดว่าน่าจะทานได้แล้วค่ะ แม่น้องเกลได้ผ่าไว้แล้ว แล้วก็กรีดไว้บ้างแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเนื้อกันเนาะ เปิดโลกสำหรับทุเรียนพวงมณีนะคะ ครั้งแรกที่แม่น้องเกลได้ทานค่ะ จะมาลองดูสิว่ารสชาติเป็นยังไง ว้าว เดี๋ยวนะ จะได้ทานไหมคะคุณผู้ชม อุ๊ย ออกมาแล้วจ้า ฝีมือการผ่าแบบมั่วๆ โดยฝีมือแม่น้องเกลนะคะ ว้าว นี่ค่ะ เห็นไหมอะ แสงมันนี่ไปไหม นี่ค่ะ น่าทานไหมคะ นี่เลย ทุเรียนยั่วๆจ้า ทุเรียนพวงมณีนะจ๊ะ เดี๋ยวแม่น้องเกลขยับเข้าไปใกล้ๆดีกว่า แสงมันในนี่เนาะ ขออนุญาตปรับไปเนาะ นี่เลยค่ะ สวยเนาะ น่าทานไหมคะคุณผู้ชม เดี๋ยวเรามาชิมไปพร้อมๆกันนะคะ นี่สีเม็ดมันนะคะ อร่อยนะคะ รสชาติคล้ายๆชะนีไข่เนาะ วิธีการปอกนะคะ ปอกเองก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรเลย แม่น้องเกลก็ศึกษามาจากใน YouTube อะไรเงี้ยนะคะ เขาก็ให้ปาดตูดมันนะเนาะ แล้วมันก็จะมีรอยเป็น จะมีรอยผ่ามันนะคะ แม่น้องเกลก็กรีดแล้วก็แหวะดูก็จะได้เนื้อแบบนี้เลย 4 เม็ดนะคะ ก็ประมาณนี้ กินต่อไม่รอแล้วนะ กินด้วยกันค่ะ ตอนนี้นะคะ สั่งมา 5 กิโลค่ะ พวงมณีจันทบุรีนะคะ แม่น้องเกลได้มาในราคากิโลละ 120 บาท ก็คือ 5 กิโล 600 ส่งฟรีค่ะ มันก็ไม่แย่นะคะ แต่ถามว่าความอร่อย แม่น้องเกลก็ยังว่าสู้กับหมอนทองไม่ได้เนาะ ยังจงรักภักดีกับหมอนทองอยู่ค่ะ แบบ กำลังดีเลยค่ะคุณผู้ชม จริงๆนะ โชคดีมากๆเลย ได้แบบกำลังดี อร่อยอ่ะ พ่อน้องเกลก็กำลังกรีดให้อีกอยู่นะคะ เห็นไหมมันจะเป็นรอย แบบตูดมันอ่ะ มันก็จะเป็นรอยให้เราปอกได้ง่ายๆนะคะ แล้วก็แหวะ เดี๋ยวเรากินที่มีอยู่นี่แหละเนาะ นี่ค่ะ ยังเหลืออีก แล้วก็อีกหนึ่งลูกพ่อน้องเกลกำลังปอกอยู่นะคะ เอาละค่ะ เอาเป็นว่าแม่น้องเกลก็ได้มาเปิดโลกกับทุเรียนพวงมณีนะคะ อร่อยค่ะ อร่อยจริง สวยมากเลย สีแบบ สวยอะค่ะ แบบเหมือนสีเม็ดขนุนอะไรอย่างนั้นเลยอะ สวยนะคะ ฟินเวอร์ ฟินเวอร์เวอร์เลยค่ะ มาทานด้วยกันนะคะ ข้อเสียของพวงมณีอย่างหนึ่งนะคะ คือเม็ดค่อนข้างใหญ่ เนื้อก็จะได้น้อย กว่านะคะ แต่รสชาติโอเคค่ะ กลิ่นมันก็ไม่ได้รุนแรงอะไรมากมาย เมื่อเทียบกับชะนีแล้วกลิ่นชะนีจะแรงกว่านะคะ คิดถึงแม่เลย คุณยายของน้องเกลนะคะ ชื่นชอบทานทุเรียนมากค่ะ แต่ตอนนี้คุณยายไม่อยู่แล้ว ทานกันต่อค่ะ เดี๋ยวเราจะจบคลิปด้วยเม็ดนี้นะคะ พูนี้ก็เรียกว่าเม็ดหรือเรียกว่าพูคะคุณผู้ชม เม็ดแล้วกันเนาะ ถ้าพูมันก็คือ หมายถึงทั้งแถวนี้ใช่ไหมคะ ทุเรียนแรกของปีด้วย แล้วก็เปิดโลกสำหรับทุเรียนพวงมณีนะคะ นี่เห็นไหมคะ เนื้อจะเห็นชัดเลยว่าเนื้อกับเม็ด ประมาณนี้ค่ะคุณผู้ชม เอาละค่ะ ถ้าวันนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นภาพเสียงหรือกริยาอะไรที่ไม่สุภาพแม่น้องเกลต้องขอโทษ ขออภัยไว้ตรงนี้ด้วยนะคะ ยังไงก็ขอฝากช่องแม่น้องเกลชวนกินไว้ด้วยนะคะ ช่วยกดไลค์ กด Subscribe เพื่อติดตามเป็นกำลังใจให้แม่น้องเกลทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวแม่น้องเกลทานเผื่อนะคะ